เฟื่องฟ้ามาอีกแล้วท่านผู้ชม สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับนำท่านผู้ชมมาชมเฟื่องฟ้าอีก กกส้มโฮงบอนไซเหมือนเดิมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขณะนี้นะครับฤดูกาลของราชินีแห่งดอกกำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในกระถางไม่ว่าจะอยู่ในดินนะครับ เริ่มออกดอกกันเต็มที่นะครับ สวนไหนบ้านไหนมีเยอะ มีเฟื่องฟ้าก็จะทำให้ เขาบอกว่า ฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือย <laughs> ไม่ใช่ฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยแต่จะเป็นการเจริญรุ่งเรืองกันว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ย ให้ท่านผู้ชมชมกันในช่วงนี้โอ้โหนะครับ นี่คือบรรยากาศของไม้ดอกไม้ประดับ เจ้าเฟื่องฟ้าทั้งหลายนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังออกดอกกันเต็มที่ นี่คือความงดงามของเขา ท่านผู้ชม เจ้ายักษ์ใหญ่ก็เหมือนกัน นะครับ ดอกกำลังออกเต็มที่ ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ยั่วยวนสายตาท่านผู้ชม นะครับเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะว่าอย่างไร ท่านผู้ชม สวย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 งามงามงามสวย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 งามงาม โอ้โห ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็สวย โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เต็มที่เต็มที่ โอ้โห นี่แหละครับบรรยากาศ ไม้ดอกไม้ประดับ โอ้มันเต็มที่ โอ้โห สีสันของเขา หวังว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุขนะครับ ในการ รับชม ขอให้เพลินตา แล้วก็มีความสุขใจ มากๆก็แล้วกันท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ